เรื่องราวที่ชวนให้สงสัย ทฤษฎีสมคบคิด และตำนานที่ยังหาคำตอบไม่ได้ มาร่วมตั้งคำถามและหาคำตอบไปด้วยกัน สวัสดีครับ อยู่กับผมโค้ดเนมมันฟอย และคุณกำลังรับชม Nerd Theory ตอน Friday the 13th อาถรรพ์ศุกร์ 13 ศุกร์ 13 วันที่หลายๆ คนเนี่ยน่าจะเคยได้เห็นอยู่บ่อยๆ ตามโซเชียลมีเดียต่างๆ เวลามาถึงวันนี้ทีไรเนี่ยจะต้องมีเพื่อนๆเนี่ยอย่างน้อยสักคนหนึ่งนะโพสต์บนหน้าเฟซตัวเอง หรือว่าตั้งเป็นชื่อแคปชั่นเนาะ Friday the 13 หรือบางทีก็แบบศุกร์ 13 อะไรก็ว่าไป ซึ่งมันก็เป็นทั้งชื่อหนัง ชื่อกิจกรรม หรือว่าชื่อหนังสือหรืออะไรต่างๆ นานาที่แบบหลายๆ คนน่าจะถูกหยิบยกมาแล้วก็เอามาพูดคุยอยู่ตลอด ซึ่งอย่างเช่นหนังเรื่องดังๆ ก็มีเนาะเจสันเนี่ยก็ศุกร์ 13 เนาะแต่ว่าก็นั่นแหละครับ เคยรู้หรือเปล่าครับว่าศุกร์ 13 มีที่มาที่ชวนน่าสงสัยมากมาย ต้นตอปริศนาต่างๆทำให้เกิดทฤษฎีสมคบคิดมากมาย มันมีมากจนเรียกได้ว่าดังไปถึงทั่วโลก ศุกร์ที่ 13 ตุลาคม ปี 1307 พระเจ้าฟิลิปที่ 4 แห่งฝรั่งเศส จับกุมตัวบรรดาอัศวินเทมพลาไปทรมานและสังหาร และก็นำทรัพย์สินมาเป็นของตัวเอง ปี 1929 ตลาดหุ้นอเมริกาล่ม ปี 1939 ออสเตรเลียเกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่ ปี 1945 เกิดสงครามทางอากาศในนอร์เวย์ ปี 1970 เกิดพายุครั้งใหญ่ที่บังกลาเทศ ปี 1978 เกิดสังหารหมู่ในอิหร่าน 13 ศพ ปี 1982 อาร์เจนตินายกกองกำลังยึดเกาะฟอกแลนด์ ปี 1989 ไวรัสคอมพิวเตอร์โจมตีระบบบริษัทคอมพิวเตอร์ IBM ศุกร์ที่ 13 สิงหาคม ปี 1993 โรงแรมชื่อดังในจังหวัดนครราชสีมาพังถล่มลงมา ศุกร์ที่ 13 ตุลาคม ปี 2006 เกิดพายุหิมะถล่มในเมืองบัฟฟาโลในนิวยอร์ก ศุกร์ที่ 13 เมษายน ปี 2007 เกิดทอร์นาโดหลายลูกพร้อมกันทางเหนือของเท็กซัส ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยครับมันก็จะเรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่มีคนเสียชีวิตมากมายนะครับในแต่ละเหตุการณ์เนาะบางคนก็คือได้รับผลกระทบมากแหละไม่ว่าจะเป็นเสียชีวิตหรือว่าต้องเปลี่ยนสถานะทางชีวิตให้ตกต่ำลงหรืออะไรต่างๆก็มีเยอะมากในมุมของผู้สูญเสียเนี่ยจะเรียกได้ว่าผลกรรมจะเรียกได้ว่าซวยหรือจะเรียกว่าเป็นอาถรรพ์ของวันศุกร์ 13 ดีล่ะถ้ามองแยกๆกันมันก็อาจจะดูไม่ได้เกี่ยวเนื่องหรือไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยแต่ก็เพราะว่าอีกหลายๆคนนะครับที่มีการมองแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์จากตรงเนี้ยมันมีสิ่งหนึ่งที่เชื่อมกันมันก็คือมันถูกเกิดในวันศุกร์ที่ 13 หมดเลยนะครับถึงแม้เวลาจะห่างกันไปหลายที่แบบหลายปีหลายประเทศคนละที่คนละพื้นที่เลยก็ว่าไปแต่มันดันเกิดขึ้นในวันอาถรรพ์ที่ทุกๆคนเนี่ย กลัวอย่างวันศุกร์ที่ 13 จริงๆก็แอบตื่นเต้นนะครับสำหรับ EP แรกในการที่มาทำในฐานะ host ของรายการ Nerd Theory เนี่ยก็ต้องบอกว่า ขอความกรุณานะครับ อยากให้ทุกคนแบบเข้ามาดูแล้วก็เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับผมอย่างน้อยนะครับก็ให้สติกเกอร์เป็นกำลังใจผมที่มาทำรายการนี้เป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็จะทำต่อไปเรื่อยๆให้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนนะครับใครที่ชอบเรื่องราวเกี่ยวกับทฤษฎีสมคบคิดหรือว่าชอบเรื่องแนวๆนี้อยู่แล้วเนี่ยก็เรามาเป็นก๊วนเดียวกันนะครับมาเป็นคนใน Monday Mystery Club ด้วยกันมาคอมเมนต์มาพูดคุยกันแล้วก็มาแชร์ความคิดเห็นกันบ่อยๆกันนะครับว่าชอบหรือว่าคิดเห็นกับเรื่องราวยังไงในเรื่องในแต่ละตอนที่เล่าไปเนาะอย่างเช่นเรื่องของวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ทำข้อมูลมาเองเลยก็ต้องบอกว่าแรกๆเนี่ยก็ไม่ได้สนใจขนาดนั้นนะแต่ว่าพอเห็นว่าเนี่ยวันที่จะลงวันนี้มันคือวันศุกร์ที่13ก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมหาไปหามาโหเรื่องราวเนี่ยมันมีตัวที่เชื่อมโยงกันเยอะมากต้องบอกว่าเปลี่ยนความรู้สึกเลยจากการที่ว่าเดิมเนี่ยก็รู้สึกว่าทฤษฎีสมคบคิดก็เฉยๆนะมันก็ไม่ได้วิทยาศาสตร์อะไรขนาดนั้นจนตอนหลังๆนี่กลายเป็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยในหลายๆเรื่องเนี่ยมันก็ดูมีอะไรที่แบบมาเชื่อมโยงเกี่ยวกันแล้วก็ดูเป็นวิทยาศาสตร์ได้เรื่องแรกที่เกี่ยวเนื่องกับศุกร์ 13ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้คือวันศุกร์ 13เนี่ยมันมีแบบที่เขาบอกมันเป็นวันอาถรรพ์เนี่ยมันมีน้อยขนาดนั้นเลยเหรอโอกาสเกิดน้อยขนาดนั้นเลยเหรอต้องบอกว่าพอไปย้อนดูในปฏิทินหรืออะไรต่างๆมาเนาะต่อให้เช็คมาแล้วเนี่ยแล้วรันปฏิทินเลยไม่ว่าจะเอาวันที่1มกราคมเป็นวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะแล้วก็ไล่รันไปเรื่อยๆจะเป็นกี่วันต่อปีก็แล้วแต่แบบเดือนกุมภาพันธ์29วันหรือว่าจะ28วันก็แล้วแต่พอรันมาแล้วเนี่ยโอกาสเกิดนะครับวันศุกร์ที่13เนี่ยมันก็จะมีอยู่แค่ 2-3 ครั้งต่อปีเท่านั้นเองไม่เกินนี้ซึ่งพอเทียบแล้ว 2-3 ครั้งต่อปีเนี่ยมันคืออัตราส่วนก็คือ 0.46% 0.46% เนี่ยจริงๆคือมันก็มาจากการที่ว่า1วันเนี่ยที่จะเป็นวันที่13เนาะที่เป็นวันศุกร์เนี่ยมันก็มีโอกาสเกิดได้แค่1/7เท่านั้นเองแล้วก็คูณกับอัตราส่วนของการที่ว่า1ปีเนี่ยจะมีวันที่13ได้แค่ทั้งหมด12ครั้งพอเอามาคูณกันแล้วเนี่ยเราก็เอาไปทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์มันก็จะเป็น 0.46% ซึ่งอัตราเกิดเนี่ยมันน้อยมากๆเลยนะแล้วมันก็จะเรียกว่าพอๆกับวันอื่นๆทั่วๆไปแหละก็ไม่ได้ต่างอะไรกันซึ่งโอกาสเกิดเนี่ย พอบอกว่ามันเท่ากับวันอื่นๆแล้วมันดูพิเศษแตกต่างกันยังไงก็คือก็ยังแอบงงอยู่นะว่ามันก็ไม่ได้เกิดยากกว่าแล้วมันจะดูเป็นวันอาถรรพ์ยังไงเท่ากับว่าวันอาถรรพ์วันนี้เนี่ยก็คือ โอกาสเกิดเท่ากับวันอื่นๆมันมีแค่วันเดียวนะที่โอกาสเกิดน้อยมากเลยคือวันที่29กุมภาซึ่งต้องบอกว่าถ้าไม่นับวันนะ29กุมภาเนี่ยจะเกิดวันไหนก็ได้เนี่ยโอกาสเกิดต่อ1ต่อ4ปีเนี่ยเรียกได้ว่าแค่ 0.07% เท่านั้นเองแต่ถ้าสมมุติว่ามองมันแบบ29กุมภาต้องเป็นวันศุกร์เท่านั้นเนี่ยโอกาสเกิดน้อยหนักเข้าไปใหญ่คือ 0.01% คือแบบ ในรอบ4ปีอะเนาะก็กว่าจะถึงสักทีหนึ่งก็คือนานมากแต่วันนี้เนี่ยและทำไมมันถึงแบบถึงต้องเป็นวันซวยวันที่แบบเรียกวันอาถรรพ์แต่ถ้าจะพูดถึงสถิติแล้วเนี่ยมันก็มีสถิติหนึ่งที่น่าสนใจไหนๆก็พูดแล้วก็พูดเลยแล้วกันจากข้อมูลปี 1993 มีนักจิตวิทยาคนหนึ่งนะครับเขาพบนะครับว่าในวันศุกร์ที่ 13 เนี่ยเหมือนแบบไปทดลองมาว่าวันศุกร์ที่ 13 เนี่ยจะมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุหรือว่าแบบล้มป่วยมากกว่าหรือเปล่าสรุปคือเขาไปลองเปรียบเทียบข้อมูลใน แบบพวกเหตุการเกิดอุบัติเหตุอะไรต่างๆเนี่ยเนาะระหว่างวันศุกร์ที่ 6 กับวันศุกร์ที่ 13 สรุปผลต่างกันอย่างชัดเจนครับเขาบอกว่าวันศุกร์ที่ 13 เนี่ยมีตัวเลขผู้ประสบอุบัติเหตุเนี่ยมากกว่าวันศุกร์อื่นๆมากถึง 52% ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ว้าวมากนะฮะแล้วก็เป็นอัตราส่วนเลขจริงๆที่บอกว่าเปอร์เซ็นต์ของวันศุกร์เนี่ย ศุกร์ที่ 13 ด้วยแบบมันมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุมากกว่าซึ่งในกรณีล้มป่วยในบางคนนะนักจิตวิทยาเนาะก็ให้เหตุผลนะครับว่าบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าที่ล้มป่วยแล้วมันเป็นวันศุกร์ที่ 13อ่ะมันเป็นเรื่องของอาการทางจิตก็อาจจะวิตกจริตไปในกรณีนั้นซึ่งที่น่าตกใจหนักกว่าเดิมก็คือมันมีคนที่เชื่อแบบนี้เยอะมากถึง 8% นะครับในอเมริกาซึ่ง 8% ที่ว่าในอเมริกาเนี่ยก็ตัวเลขไม่น้อยนะครับ21ล้านคนนะฮะเขาเป็นโรคกลัววันศุกร์ที่ 13 ซึ่งโรคกลัววันศุกร์ที่ 13เนี่ยเป็นอาการโฟเบียชนิดหนึ่งนะครับซึ่งอาการโฟเบียคืออาการกลัวเนาะอาการกลัววันศุกร์ที่ 13เนี่ยมีจริงๆชื่อนี้อาจจะอ่านยากหน่อยนะครับแต่ก็ลองเอาไป search ได้เลย Paraskevidekatriaphobia นะครับและถ้าเรามาพูดถึงที่มาเนี่ยที่มาต้องบอกว่าพอยิ่งไปค้นหามาแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่าที่มามันถูกแบ่งเป็น2ส่วนผมขอแบ่งเป็นในส่วนของวันศุกร์กับ13ก่อนเนาะซึ่งพอแยกคำออกมาจะรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันก็ดูคุ้นๆนะว่าถ้าเลข13เนี่ยมันดูมีอะไรที่แบบหลายๆคนน่าจะคุ้นว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องของความกลัวหรือเรื่องของอะไรพวกนี้แหละซึ่งมันก็ดูมีอาถรรพ์เป็นเลขที่ดูอัปมงคลอยู่แล้วไม่ค่อยจะ แบบน่าตื่นตาตื่นใจสักเท่าไหร่ยิ่งแบบหลายๆคนนะถ้าเป็นประเทศไทยเนาะมันก็เคยมีคนคนหนึ่งเด็กๆผมกลัวมากเลยนะไม่รู้ว่ามีใครเคยกลัวเรื่องนี้บ้างหรือเปล่าแต่ก่อนตอนเด็กๆมันมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งที่เหมือนแบบว่ารวมเลขน่ากลัวอะไรประมาณนี้แล้วพอผมไปอ่านเนาะมันก็แบบพูดถึงเรื่องเลข13ว่าเลข13เนี่ยในตำนานเมืองไทยอะไรเงี้ยแบบมันน่ากลัวเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นเลขไม่ดีนู่นนี่นั่นแบบเนี่ยเลข13เนี่ยถ้าสมมุติเราเอามากลับด้านนะเราแบบเอามาบิดดูเงี้ย คำว่า13เนี่ยมันจะโผล่มาเป็นคำว่าผีซึ่งมันก็คล้ายๆกันอะไรประมาณนี้โหตอนเด็กๆผมกลัวมากกลัวแบบกลัวขึ้นสมองเลยแล้วแบบว่าไม่อยากทำอะไรที่แบบนับได้ถึง13เลยเวลาขึ้นบันไดอะไรอย่างเงี้ยก็จะกลัวมาก มีใครเคยเจอตำนานหรือว่าที่แบบ เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับเลข13แล้วแบบว่ากลัวบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยตอนเด็กๆผมจะมีอยู่2เรื่อง เรื่องแรกเนี่ยจริงๆอันนี้นอกเรื่องนะแต่ขอเล่าให้ฟังหน่อยอยากเล่ามากเลยคือเรื่องแรกเนี่ยคือเรื่องของเวลาเราเดินขึ้นบันไดถ้าสมมุติเรานับขั้นได้ถึงขั้นที่13เนี่ยเราจะเสี่ยงตายมากๆโหตอนเด็กๆผมกลัวมากแล้วแบบว่าพยายามนับโชคดีที่โรงเรียนมีบันได12ขั้นไม่ถึง13สักทีหรือผมก็ไม่แน่ใจนะว่าจริงๆแล้วการทำบันไดขึ้นมาในแต่ละทีเนี่ยมันอาจจะแค่ถึงขั้นที่12ก็ได้มั้งแล้วก็เลยต้องแบบว่าต้องหักม้วนอะไรก็ว่าไปแต่ว่าอีกเรื่องนึงที่น่ากลัวคือนาฬิกาของ เขาเรียกอะไรเหมือนนาฬิกาเจ้าคุณปู่อ่ะไอ้ที่มันเป็นนาฬิกาทรงใหญ่ๆเงี้ยแล้วก็มีตัวเข็มนาฬิกาเขาเรียกเข็มปะไอ้ตุ๊กตุ้มอ่ะกิ้งไปกิ้งมาอะไรประมาณเนี้ยซึ่งพอเวลาปกติอ่ะพอเวลาตัวเนี้ยไอ้ตัวเข็มนาฬิกาเข็มยาวมันขึ้นมาถึงเลข12เมื่อไหร่อ่ะมันก็จะดังเนาะมันก็ตึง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 แล้วเสร็จมันก็จะแบบขานนับเวลาปึ้งขึ้นมาปึ้งปึ้งตามชั่วโมงชั่วโมงนั้นๆเช่นสมมุติว่าบ่ายหนึ่งก็จะ1ครั้ง2ก็2ครั้งถ้าคุณได้ยินเสียงระฆังของนาฬิกาตีดังทั้งหมด13ครั้งวันนั้นจะเป็นวันตายของคุณโหตอนเด็กๆผมนั่งเล่นคอมถึงประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งเงี้ยแล้วผมนั่งนับอะซึ่งแบบกูนั่งนับทำไมก็ไม่รู้ซึ่งแบบถ้าสมมุตินับถึง13มาตายขึ้นมาทำไงแต่ก็แปลกที่ไปนั่งนับโอ้โหแต่ตอนนั้นก็กลัวขี้ขึ้นสมองเหมือนกันแบบ ไม่ไหวจริงๆก็อาจจะเป็นคนที่เคยกลัวเลข13มามากๆ1คนนะครับก็อย่างที่บอกครับมันมีคนพยายามเอาเลข13เนี่ยไปโยงกับเรื่องราวต่างๆครับโยงไปถึงตำนานบางทีแบบก็เป็นตำนานปรัมปราตามแต่ละพื้นที่เนาะซึ่งตำนานนอร์สเนี่ยก็น่าจะเป็นตำนานที่เก่าที่สุดในบรรดาที่ผมหาข้อมูลมาบอกว่าตำนานนอร์สเนี่ยเป็นเรื่องของตำนานเทพเจ้าถ้าใครๆจะคุ้นๆก็ทอเทพเจ้าสายฟ้าโลกิอะไรอย่างเงี้ยก็สไตล์ประมาณนั้น อันนี้คือเทพเจ้าในตำนานนอร์สเขาบอกว่าถ้าอดีตที่สุดน่าจะตำนานนี้แหละเพราะว่ามันก็มีคนไปจับสังเกตเรื่องการตายของเทพองค์หนึ่งเทพเจ้าในตำนานนอร์สเนี่ยตายได้เสียชีวิตได้นะซึ่งเขาบอกว่าอย่างนี้เทพมันมีเทพองค์หนึ่งที่ชื่อเทพเบลเดอร์เป็นเทพเจ้าแห่งแสงสว่างความสุขความดีคือเรื่องราวเนี่ยมันเป็นแบบนี้ฮะเขาจัดงานเลี้ยงกันแล้วก็ดันกลายเป็นว่าตอนนั้นน่ะมันมีทั้งหมด12องค์ที่อยู่ในงานเลี้ยงคนที่13ที่เข้ามา ในงานเลี้ยงเนี่ยเป็นแขกไม่ได้รับเชิญเทพเจ้าองค์นั้นคือเทพเจ้าโลกิตัวโลกิเนี่ยก็เข้ามาครับในงานเลี้ยงแล้วก็ไปหลอกล่อหลอกลวงตามสไตล์ของตัวเองที่เป็นเทพเจ้าแห่งการโกหกเทพเจ้าแห่งการหลอกลวงเนี่ยไปหลอกเทพองค์หนึ่งครับบอกว่าแบบต้องไปฆ่าคนนี้ให้ได้อะไรเงี้ยสุดท้ายนะครับเทพเจ้าองค์ที่โดนหลอกเนี่ยครับก็ไปเอาลูกศรปลายมิสโซโทนะครับยิงเทพเจ้าเบลเดอร์ตายซึ่งก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นนะครับเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานล้างบางเทพเจ้าอย่างตำนานแร็กนาร็อกนะครับซึ่งก็ มันไม่ได้เป็นตำนานแร็กนาร็อกที่เหมือนในมาเวลนะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเฮล่าหรืออะไรต่างๆนานาไม่มีฮักนะครับอันนี้ตำนานเทพเจ้านอร์สเป็นอีกแบบหนึ่งก็นั่นแหละครับก็เลยมีคนไปเชื่อมโยงครับบอกว่าเนี่ยโลกิเข้ามาเป็นคนที่13การร่วมโต๊ะคนที่13คนมี13คนอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งไม่ดีมันเป็นสิ่งอัปมงคลนะทำให้เกิดเหตุการณ์ที่เลวร้าย นอกจากนี้ครับถ้าย้อนจะเรียกว่าย้อนกลับมาก็ไม่ได้คือถัดจากตำนานนอร์ทขยับออกมาให้ไกลหน่อยแต่ว่าก็ถ้านับจากเราก็ย้อนกลับไปมีอีกหนึ่งตำนานครับถ้าคุ้นๆน่าจะคุ้นจากภาพวาดของลีโอนาร์โด ดาวินชีไม่ใช่โมนาลิซานะครับแต่เป็นภาพ The Last Supper หลายๆคนน่าจะคุ้นแหละเป็นภาพแบบเหมือนโต๊ะอาหารเดดพูลนี่เคยเอามาล้อเลียนอย่างยำแบบหนักหนุกหนานเลยซึ่งอ่ะนั่นแหละมันเป็นภาพพระเยซูเจ้าที่นั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารค่ำมื้อสุดท้ายเนาะแล้วก็มีอัครสาวกอยู่เต็มไปหมดเต็มห้องเลยซึ่งในภาพนี้รวมกันแล้วเนี่ยได้13คนคือผมเป็นคนคิดเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตำนานศาสนาคริสต์เนี่ยมันก็จะมีเรื่องเล่าที่เขาบอกมาอย่างนี้ครับว่าพระเยซูเจ้าเนี่ยพอเกิดมาเนาะแล้วเขาก็ทำหน้าที่ของเขาด้วยการที่จะต้องมาไถ่บาปมนุษยชาติหนึ่งในเรื่องที่เขาจะต้องมาไถ่บาปมนุษยชาติเนี่ยคือเขาก็ อยู่ในช่วงที่แบบทำเล่าคำสอนอะไรต่างๆนานาไปเรื่อยๆซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเขาก็พระเยซูเจ้าเนี่ยก็ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องกับพยายามไม่ต้องให้เสียภาษีให้จักรพรรดิอะไรก็ว่าไปแล้วก็เหมือนแบบมันก็มีคนที่อิจฉาบรรดาปุโรหิตทั้งหลายแหล่เหมือนจะเรียกว่าไงเป็นพวกสภาราชวังอะไรก็ประมาณนั้นละกันเขาก็มองว่าแบบว่าเฮ้ยแบบนี้มันไม่ถูกต้องมันไม่ควรก็เลยพยายามเหมือนตั้งค่าหัวแล้วก็จะให้พระเยซูเจ้าเนี่ยโดนจับให้ได้ในมันมีอยู่วันหนึ่งครับเป็นวันที่พระเยซูเจ้าเนี่ยรับรู้แล้วแหละว่าตัวเองจะต้องหมดอายุขัยของตัวเองเรียบร้อยแล้วก็แบบพาลูกศิษย์มากินข้าวกันก็เขาก็กินกันไปในตอนนั้นเนี่ยมีคนอยู่ในห้องทั้งหมด12คนรวมพระเยซูเจ้าด้วยแปลว่าตอนนั้นมีทั้งหมด10มีอัครสาวก11คนพระเยซูเจ้า1เนาะ หนึ่งในอัครสาวกอีกคนหนึ่งเนี่ยที่มาช้าที่สุดเนี่ยคือยูดาสอิสคาริโอสซึ่งพอยูดาสมาถึงที่ห้องอาหาร ยูดาสก็เข้ามาแล้วก็เดินเข้ามากับพร้อมกับทหารนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยยูดาสเนี่ยเดินเข้าไปจุมพิตพระเยซูเจ้าครับเพื่อเป็นสัญญาณบอกกับทหารว่าถ้าเขาเข้าไปจุมพิตชายคนไหนนะคนนั้นเนี่ยแหละคือพระเยซู แล้วก็ให้จับไปได้เลย ก็สุดท้ายแล้วทหารก็เลยจับพระเยซูไปแล้วก็เอาเงิน30เหรียญที่ บอกเป็นค่าจ้างให้กับยูดาสเนี่ยโยนให้ยูดาสยูดาสก็เอาไป ก็นั่นแหละครับก็กลายเป็นที่มาครับที่ทำให้พระเยซูเจ้าเนี่ยถูกจับไปแล้วก็โดนเอาไปตรึงกางเขนนะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่จะเรียกว่า โศกเศร้าวันหนึ่งก็ว่าได้ในเชิงศาสนานะฮะหรือในเชิงถ้ามันมีคนไปจับเลขจับพิรุธเนี่ยก็คือเนี่ยยูดาสเข้ามาเป็นคนที่13ก็เลยทำให้เกิดเรื่องเลวร้ายแบบนี้ขึ้นก็ไม่แน่ใจนะว่าอันเนี้ยมันเป็นเพราะเลข13มันเลยทำให้เกิดเรื่องเลวร้ายหรือว่ามันเป็นเพราะว่าเขาไปเชื่อมโยงกันเองอันนี้ก็เป็นทฤษฎีสมคบคิดอย่างหนึ่งที่ไม่รู้เนาะว่าเป็นกรณีไหนกันแน่แต่ก็นั่นแหละครับคือถ้ามองในคนคริสต์เนี่ยถ้าไม่มีวันนี้ขึ้นมาก็จะไม่มีวันที่พระเยซูเจ้าสามารถไถ่บาปให้คนทั้งโลกได้อะไรประมาณนี้ ก็นี่ก็เป็นเรื่องราวของทางศาสนาแล้วกันนะฮะก็เอามาเล่าให้ฟังเป็นกรุบกริบ มันก็เชื่อมโยงแหละครับว่าคนที่ตาดีพวกนี้เนาะมันก็มามองเนาะแล้วก็แบบหาจุดเชื่อมโยงแล้วก็มองว่าเลข13เนี่ยเลวร้ายมากๆก็คนตาดีสังเกตเก่งเชื่อมโยงเก่งแกะเชื่อมโยงนี่น่าจะเต็มผมก็ว่าได้ก็หลายๆคนเนี่ยก็อุปทานหมู่ไปด้วยกันนะฮะแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีผลสำรวจนะครับว่าในสหราชอาณาจักรเนี่ยมองเห็นเลยครับว่า 14% ของคนในสหราชอาณาจักรของคนในนั้นนะครับเชื่อว่าเลข13เนี่ยเป็นเลขแห่งความโชคร้ายโดยเนื้อแท้แล้วก็ยังมีอีก 9% ที่ไม่แน่ใจคือถ้ารวมกันแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าคนไม่เชื่อเนี่ยต่อให้อัตราส่วนมันจะเยอะกว่าแต่คนเชื่อก็เกือบ 20% อยู่เหมือนกันนะก็คือแบบไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าเรื่องขนาดวิทยาศาสตร์มาไกลขนาดนี้แล้วมันจะมีคนเชื่ออะไรแบบนี้อยู่ความกลัวเลขนี้เนี่ยมันมีมานานขนาดไหนแล้วอ่ะแต่ว่าเอาเป็นว่า มันมี Impact ขนาดไหนดีกว่า Impact ขนาดที่เรียกได้ว่าปัจจุบันเนี่ยก็ถ้าใครลองไปเข้าตึกทั่วๆไปดูนะขอแค่มันมีลิฟต์แล้วมันเกินชั้นที่13เป็นต้นไปเลยขึ้นไปถ้าสังเกตดีๆนะชั้นที่13เนี่ยมันจะไม่มีอย่างคอนโดที่ผมอยู่เนี่ยจะเป็น 12A ก็ตึกอื่นๆที่ผมเคยเจอมาก็จะเป็น 12A เหมือนกันผมไม่แน่ใจว่ามันมีตึกไหนหรือเปล่าที่จะแบบ10 12แล้วก็ไป14เลยหรือว่าตึกไหนมี13เนี่ยก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะผมอยากจะไปเยี่ยมเยียนด้วยตัวเองเลยว่าเฮ้ยตึกเนี้ยมีชั้น13จริงๆส่วนใหญ่แล้วเอาเป็นว่าส่วนใหญ่เขาจะเปลี่ยนเป็น 12A แล้วก็ในต่างประเทศบางโครงการนะครับบ้านขอให้มีบ้านเลขที่13เนี่ยบ้านหลังนั้นเนี่ยจะเป็นบ้านที่เรียกได้ว่าราคาถูกกว่าที่อื่นเลย ในอดีตเนี่ยบางเทศบาลนะถึงขั้นไม่ให้ขายนะครับสำหรับโครงการที่แบบมีบ้านเลขที่13อยู่ ขั้นนั้นเลยนะครับก็เรียกได้ว่าความกลัวเนี่ยมัน Impact ขนาดนี้แต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องที่ Impact มากๆขอยกตัวอย่างไปที่ลอนดอนนะลอนดอนประเทศอังกฤษเนี่ยมันจะมี iconic อันนึงที่เรียกว่า London Eye อันนี้ก็คือจะเป็นแบบโหเป็นชิงช้าสวรรค์ขนาดใหญ่มี32แคปซูลซึ่งถ้าสมมติว่าจะไปแล้วเนี่ยแล้วเราจะต้องไปจองตัวกระเช้าที่เราจะขึ้นไปเนาะเป็นแคปซูลขึ้นไปเนี่ยก็ต้องไปจองซึ่งประเด็นคือมันจะมีกระเช้าที่33อยู่ครับทั้งที่จริงๆมีแค่32กระเช้านะฮะแต่ว่าพอเวลาไปจองเนี่ยมันจะมีกระเช้าที่33ให้เข้าไปนั่งด้วยซึ่งความแปลกของมันก็คือเอ๊ะทำไมมันถึงมี33เหตุผลง่ายๆครับเป็นเพราะว่าถ้าลองไปนับดูจริงๆมันจะมี1 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12แล้วก็ข้ามไป14เลยมันเลยกลายเป็นว่าหายไป1กระเช้าและไอ้กระเช้าที่33อ่ะมาทดแทนไอ้ตัวที่หายไปนั่นเองซึ่งหมายเลขที่หายไปคือกระเช้าที่13นั่นเอง ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะฮะสำหรับเรื่องนี้ว่ามัน Impact มากๆขนาดนั้นเลยแต่ก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องที่ว่ามัน Impact ขนาดในการใช้ชีวิตหรือจริงๆแล้วคนใช้ชีวิตมัน Impact มาจากเหตุผลเพราะว่าเขาเป็นคนกลัวเลข13หรือเปล่ามันเลยแพร่กระจายเรื่องนี้ออกไปต้องบอกว่าอาการกลัวเลข13เนี่ยมันคือคนละอาการคือจะเรียกคนละอาการมันก็ไม่ถูกต้องบอกว่าอาการกลัวเลข13เนี่ยมันเป็น subset ใหญ่แล้วก็มี subset ย่อยออกมาก็คือตัวคนที่กลัวศุกร์13มันจะทวีคูณมากขึ้นไปอีกแต่คนกลัวเลข13เนี่ยคือมีใหญ่มากๆครับต้องบอกว่าชื่อนี้ก็อ่านยากเหมือนกันนะครับสำหรับอาการกลัวเลข13หรือ triskaidekaphobia นะครับก็เป็นอาการขนาดใหญ่แล้วกันเป็นหมายถึงว่าเป็น subset ใหญ่ที่จะมี subset ย่อยเป็นอาการกลัววันศุกร์ที่13อาการกลัว13เนี่ยเลข13เนี่ยมันคืออาการคนที่กลัวการพบเห็นจำนวน13เช่น นับเลขได้13เห็นเลข13อะไรแบบนี้ก็จะกลัวแล้วก็จะวิตกกังวลอะไรก็ว่าไปซึ่งมันจะทวีคูณความกลัวไปอีกถ้าเขาเอามารวมกับวันศุกร์กลายเป็นวันศุกร์ที่13อาจจะดูแปลกไปหน่อยแต่ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องจริงนะฮะมันมีอาการกลัวแปลกๆมากกว่านี้อีกเยอะเลยก่อนหน้านี้เนี่ยช่องเราเนี่ยเคยทำไปอยู่ทีนึงนะฮะเป็นรายการ5อันดับอยู่ใน TikTok นะฮะก็จะแบบว่ามีรวมอาการกลัวแปลกๆคือถ้าใครได้เคยเจออันนี้นะที่เราทำเอาไว้อยู่ใน short อะไรเงี้ยลองไปหาดูได้ก็มีอาการกลัวแปลกๆเยอะมากแล้ววันศุกร์ล่ะมันเกี่ยวอะไรกันทั้งๆที่จริงๆก็คนกลัวเลข13ก็ส่วนเลข13เนาะแล้ววันศุกร์เกี่ยวอะไรกันก็เรื่องราวเนี่ยไม่ได้หวือหวาอะไรครับแต่มันก็มีตำราบอกไว้นะครับว่าวันศุกร์เนี่ยบางทีมันเป็นวันแห่งความตาย ก็จะไว้ใช้สำหรับประหารนักโทษนะครับมันก็จะเป็นวัน Tip Top Day นะครับซึ่งมันคือวันปีศาจยุคสมัยหนึ่งนะครับชาวประมงเนี่ยจะไม่ยอมออกเรือในวันศุกร์นะครับเพราะว่ามันเป็นวันที่ไม่ค่อยมงคลสักเท่าไหร่สำหรับเขาเขาก็กลัวว่าออกไปแล้วจะจมทะเลซึ่งนั่นแหละอันนั้นมันเสี่ยงต่อชีวิตเนาะก็เลยเป็นแบบนั้นไปมีหลายๆคนนะครับก็โยงเพิ่มเติมนะฮะจากไอ้วันที่เลวร้ายที่เป็นวันศุกร์เนี่ยก็โยงเพิ่มเติมไปว่าพระเยซูเจ้าเนี่ยถูกตรึงกางเขนในวันศุกร์นะซึ่งในพระคัมภีร์เท่าที่ผมลองอ่านดูเนี่ยมันก็ไม่ได้มีบอกนะครับก็เห็นอย่างนี้ผมก็เป็นคนที่ศรัทธาในระดับหนึ่งนะครับก็มีอ่านพระคัมภีร์บ้างอะไรต่างๆบ้างศึกษาเรื่องศาสนาอยู่ระดับหนึ่งเลยก็มีอีกหลายคนนะครับที่เชื่อมโยงไปจนถึงยุคที่เรียกว่ายุคของมนุษย์คู่แรกกันเลยก็ว่าได้คือยุคมนุษย์คู่แรกเนี่ยก็อยู่ในเชิงศาสนาคริสต์อยู่แล้วเนาะก็จะเป็นตำนานการสร้างโลกของพระผู้เป็นเจ้าซึ่งพระเจ้าเนี่ยสร้างโลกเสร็จนะครับใช้เวลาในการสร้าง7วันเริ่มในวันแรกนี่คือวันจันทร์เนาะแล้วก็สร้างไปเรื่อยๆจนถึงวันเสาร์วันเสาร์สร้างเสร็จปุ๊บวันอาทิตย์เป็นวันพักผ่อนมันก็เลยทำให้กลายเป็นว่าศาสนาคริสต์เนี่ยก็จะยึดให้วันอาทิตย์เนี่ยให้ทุกคนไปเข้าโบสถ์กันเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองในส่วนของการที่พระผู้เป็นเจ้าสามารถสร้างโลกขึ้นมาได้สำเร็จเป็นวันพักผ่อนแล้วก็เป็นวัน ฉลองให้กับ ภาพรวมทั้งหมดอะไรประมาณนี้อ่ะผมก็ไม่แน่ใจว่าพูดผิดพูดถูกยังไงนะฮะถ้าใครรู้ตรงเนี้ยก็คอมเมนต์บอกได้เอาเป็นว่าผมเรียนมาประมาณนี้แล้วกันในช่วงเด็กๆที่เรียนมาแต่ว่าทีนี้มีคนบอกครับหลายๆคนเชื่อมโยงนะว่าในตอนที่พระเจ้าสร้างโลกเสร็จเนี่ยก็มีการสร้างสัตว์สร้างอะไรต่างๆหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีการสร้างคนขึ้นมาคนคนนั้นชื่ออดัมครับเป็นผู้ชายเนาะเป็นมนุษย์เพศชายก็เป็นมนุษย์คนแรกของโลกนะครับแต่ว่าพอผ่านไปช่วงหนึ่งเนี่ยอดัมเนี่ยอยู่ในสวนอีเดนนะครับซึ่งสวนอีเดนเนี่ยก็เป็นสวนที่เรียกว่ามีทุกสิ่งทุกอย่างเพียบพร้อมอะไรต่างๆแล้วก็อยู่ดีๆมีวันหนึ่งอดัมเหงาครับคุยกับสัตว์เบื่อแล้วรู้สึกแบบสัตว์ไม่เหมือนเราเลยอยากได้คนที่ใกล้เคียงกับเราพระผู้เป็นเจ้าก็เลยแบบเขาเรียกอะไรอะ หักซี่โครงส่วนหนึ่งของอดัมมาแล้วก็ไปผสมกับดินครับที่นี่ขึ้นมาปั้นออกมาเป็นผู้หญิงครับสร้างมนุษย์เพศหญิงคนแรกขึ้นมาให้คู่กับอดัมใช้ชื่อว่าอีฟครับแต่ถ้าสมมุติอยู่ในไทยเนี่ยเรียนมาก็จะใช้ชื่อว่าเอวาเนาะอดัมเอวาเอาเป็นว่าจะชื่ออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าอดัมอีฟอดัมเอวาเนี่ยก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขครับอยู่ในสวนอีเดนจนมีอยู่วันหนึ่งครับก็มีงูตัวหนึ่งงูเนี่ยมันเป็นปีศาจที่แฝงตัวเข้ามาต้องบอกว่าเทพเจ้าปีศาจอะไรพวกนี้มันก็จะเป็นอีกตำนานหนึ่งแต่ว่าก็เชื่อมโยงกันนะครับคือ ตัวงูเนี่ยก็เข้ามาแล้วก็มาแอบหลอกล่อให้อาดัมกับอีฟเนี่ย ไปที่ตรงเขาเรียกอะไรผลไม้ต้องห้าม ผลไม้ต้องห้ามเนี่ยเป็นต้นแอปเปิลนะครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยไปกินสิเนี่ยฉันก็กินได้เนี่ยแล้วงูก็หยิบมากินนู่นนี่นั่นเอาแอปเปิลมากินแล้วสุดท้ายกลายเป็นว่าอ่ะโอเค อาดัมบอกว่าเฮ้ยอย่าเลย อีฟอย่ากินมันเลยมันแบบพระเจ้าห้ามเอาไว้อะไรอย่างงี้แต่ว่าสุดท้ายเอวาบอกแต่งูกินได้นะลองกินด้วยกันสิอะไรเงี้ยพอ ตัวอีฟเริ่มกินไปอดัมก็เลยลองกินบ้างพอกินเนี่ยสุดท้ายพระเจ้าจับได้ครับพระเจ้าอยู่ทุกหนทุกแห่งในตามตำนานเนาะก็เราบอกแบบบอกขึ้นมาว่าเฮ้ย กินทำไมอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นแล้วก็ต้องลงโทษตามกฎที่มีก็ได้สาปแช่งงูให้เติมที่มีขามีอะไรเงี้ยให้ไม่มีขาครับต้องเคลื่อยแบบเขาเรียกอะไรเลื้อยคลานไปเรื่อยๆอะไรก็ว่าไปแล้วก็สุดท้ายตัวอดัมกับอีฟก็ถูกลงโทษครับให้ออกจากสวนอีเดนไปอยู่ที่โลกมนุษย์แล้วก็กลายเป็นบุคคลผู้เริ่มต้น โลกมนุษย์คู่แรกในโลกอันนี้คือตามตำนานนะครับก็ไม่ได้บอกว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับก็เป็นทฤษฎีสมคบคิดประเภทหนึ่งแล้วกันเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งก็นั่นแหละครับเขามีคนโยงนะว่าไอ้วันที่อดัมกับอีฟไปกินแอปเปิลนั่นแหละมันคือวันศุกร์ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีหลักฐานอะไรที่บอกนะครับถึงแม้ในตำนานเรื่องเล่าเนี่ยก็ไม่ได้พูดนะว่าเป็นวันศุกร์มีวันศุกร์เดียวครับก็คือวันศุกร์ที่หนึ่งในวันที่สร้างโลกของพระผู้เป็นเจ้านั่นแหละตอนนี้เราแยกความน่ากลัวของ13เนาะแล้วก็วันศุกร์เนี่ยมาเป็น2ก้อนแต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรมาเชื่อมโยงความน่ากลัวของมันเข้ากันเลยนะแต่แล้วสุดท้ายมันมีอยู่ปีหนึ่งครับที่มันทวีคูณความน่ากลัวของ2อันนี้เข้ารวมด้วยกัน ก็คือจะเรียกว่าไงเดีย มันมีอยู่ปีหนึ่งครับคือปี 1907 ครับมีนักเขียนหนังสือคนหนึ่งครับเขาเป็นนักค้าหุ้นด้วยชื่อโทมัสวิลเลียมลอสันชายคนนี้เนี่ยเขาได้ตีพิมพ์หนังสือที่ชื่อว่า Friday the 13 นะครับซึ่งเนื้อหาเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับนักธุรกิจที่พยายามจะล้มล้างตลาดหุ้นในวันศุกร์ที่ 13 ซึ่งที่เขามองว่ามันคือวันโชคร้ายที่สุดของเดือนนะเพราะว่าเอาเลข 13 ที่ไม่มงคลแล้วก็เอาวันศุกร์ที่ดูจะไม่ค่อยดีอยู่แล้วเนี่ยเอามารวมกันอารมณ์ประมาณว่ามันแบบตลาดหุ้นจะร่วงอย่างหนักในวันนั้นละกันซึ่งเอาจริงๆก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับอาถรรพ์เลขนะฮะในหนังสือเล่มนี้มันก็เกี่ยวกับเรื่องพยายามล้มหุ้นตลาดหุ้นเป็นหลักแต่ว่าก็พอหลังจากที่หนังสือได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับก็ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางแล้วก็ระยะเวลาผ่านไปนะครับคำฮิตติดหูในคำว่า Friday the 13 อะไรเงี้ยก็ ทำให้แบบคนเนี่ยรู้จักมากขึ้นความเชื่อเริ่มแบบมีคำบอกเล่าคำบอกต่อมากขึ้นคนบางคนเนี่ยเริ่มตีโพยตีพายนานวันผ่านเข้าไปเนี่ยก็บิดเบือนผสมปนเปไปเยอะนะครับก็มีคนเอาไปทำหนังทำภาพยนตร์เอาไปเขียนหนังสือทำเป็นนู่นทำนี่ทำกิจกรรมอีกมากมายกลายเป็นว่าคนก็เลยเชื่อกันไปอย่างยาวนานนะครับว่าศุกร์ 13 เท่ากับวันไม่ดีวันอาถรรพ์อะไรก็ว่าไปหนึ่งในเรื่องที่ต้องชวนให้คิดเลยคือทุกๆวันนี้เนี่ยวิทยาศาสตร์เนี่ยมันมาไกลไกลไกลมากๆแล้วขนาดที่เรียกได้ว่าก็นั้นหลายๆอย่างมันก็ถูกพิสูจน์ให้ชัดเจนคุณยังเชื่ออยู่ไหมว่าแบบมีหลักฐานมาขนาดนี้แล้วคุณยังเชื่ออยู่ไหมว่าศุกร์ 13 คือวันที่ไม่ดี เลข 13 คือเลขที่ไม่ดี เลขที่จะแบบว่าทำให้ชีวิตคุณชิบหาย หรือวันศุกร์เป็นวันที่ไม่ค่อยโอเคสำหรับทุกๆคน ส่วนตัวเนี่ยถ้าแยกเลขกันนะวันศุกร์สำหรับผมนี่คือวันที่ happy มากเลยเพราะว่าแบบ จะได้หยุดเสาร์อาทิตย์แล้ว <laughs> ถึงแม้ว่าเสาร์อาทิตย์ก็ยังทำงานอยู่นะแต่ว่าก็นั่นแหละก็รู้สึกดีมากขึ้น แต่ว่านั่นแหละครับก็คือถึงแม้วิทยาศาสตร์จะมาไกลขนาดนี้แล้วนะยังมีอีก21ล้านนะของแค่อเมริกาอย่างเดียวที่ยังเชื่อเรื่องนี้อยู่มากๆนะครับแล้วก็ยังมีคนเฒ่าคนแก่อีกหลายคนที่พูดถึงเรื่องนี้แล้วก็รู้สึกไม่เชื่อ ซึ่งถ้าสมมุติว่าคุณบอกว่าเฮ้ยไม่เชื่อหรอก ผมก็จะถามคุณกลับไปอีกหน่อยนึงว่า แล้วถ้าคุณไม่เชื่อเรื่องศุกร์ 13 แล้วทำไมบางครั้งหลายๆคนนะครับต้องถามตัวเองนะครับว่าคุณเชื่อเรื่องพวกวันมงคลหรือเปล่าว่าต้องแต่งงานในวันนี้เท่านั้นหรืออะไรต่างๆเนาะมันก็จะมีหลายๆเรื่องที่ถ้าบอกว่าไม่เชื่ออันนี้มันก็ควรไม่เชื่อเรื่องอื่นๆด้วยเหมือนกันแล้วก็จะมาถามต่อว่าแล้วอย่างเรื่องดวงเชื่อไหมเพราะว่าถ้าบอกว่า ถ้าเรามองเป็นกลางเป็นกลางเลยนะอย่างสมมุติผมพยายามตั้งตัวเป็นกลางที่สุดนะผมบอกว่าศุกร์ 13เนี่ยมันเป็นเรื่องของความเชื่อเนาะแต่ว่าวิทยาศาสตร์ก็มีสรุปผลมาเหมือนกันนะครับว่ามีคนไปทดสอบไปเก็บข้อมูลสถิติดูแล้วสรุปศุกร์ 13เนี่ยมันมีเรื่องพวกนี้เกิดมาขึ้นมากกว่าปกติจริงๆแล้วพวกอุบัติเหตุเรื่องอะไรพวกนี้ก็น่าสนใจนะครับว่าจริงๆแล้วมันอาจจะมี เขาเรียกอะไรตัวแปรอื่นในเชิงวิทยาศาสตร์ที่มันมากระตุ้นหรือมันไปเชื่อมโยงกับมันเข้าไปก็ได้นะครับเพราะขนาดเรียกได้ว่าในเชิงของโหราศาสตร์แม้พวกดูดวงพวกอะไรพวกนี้เขาบอกว่าเขาดูดวงผ่านทางดวงดาวทั้งที่จริงๆดวงดาวกับเรามันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันบางทีคุณอาจจะไม่เชื่อนะแต่ผมก็จะเพิ่มอีกหนึ่งประเด็นที่แบบว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันอาจจะเกี่ยวกันก็ได้บางคนบอกว่าคุณไม่เชื่อเรื่องการดูดวงแต่คุณเชื่อเรื่องการ manifest แต่ manifest นี่เขาบอกเลยมันคือกฎของแรงดึงดูดบางสำนักเขาบอกว่ามันคือการที่แบบดึงดูดเข้าหากัน คือแรงดึงดูดจากจักรวาลอะไรก็ว่าไปมันอาจจะเกี่ยวข้องกับดวงดาวก็ได้นะครับถ้ามันมีแรงดึงดูดเยอะมากจริงๆจักรวาลจะจัดสรรหาให้กับคุณอาจจะมีศาสนาอื่นในอนาคตนะศาสนา manifest อะไรเงี้ยศาสนาจักรวาลก็ได้นะครับเพราะว่ามันก็คล้ายๆกับการที่แบบคุณไปขอพรเจ้าแม่หรือว่าไปขอพรพระอะไรก็ว่าไปก็อาจจะมีเรื่องเชื่อมโยงคล้ายๆกัน ก็พอมาถึงขนาดนี้เนาะอย่างที่บอกมันมีเรื่องหลายๆเรื่องสถิติหลายๆอย่างบางคนเนี่ยก็บอกผมเคยไปได้ยินคำคำหนึ่งของพวกหมอดูเขาบอกว่าหมอดูเนี่ยจริงๆมันคือการเก็บสถิติของเรื่องของดวงดาวว่าถ้าดาวมันไปอยู่ในจุดนี้แล้วชาวราศีนี้เป็นแบบนี้อะไรเงี้ยมันจะเกิดเรื่องแบบนี้ต่อกันพอมันเก็บสถิติต่อๆกันมาเรื่อยๆหลายๆยุคหลายๆรุ่นเนี่ยมันก็เลยออกมาเป็นวิธีแบบนี้แล้วก็กลายเป็นโหราศาสตร์แบบปัจจุบันซึ่งจริงๆมันคือมีทางการใช้ทางหลักสถิติเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งสถิติกับวิทยาศาสตร์มันก็มีความเชื่อมโยงใกล้ๆกันเนาะแต่ก็นั่นแหละครับเราก็ไม่สามารถรับรู้ได้เนาะในเทคโนโลยีที่มีตอนนี้ในเรื่องของความเชื่อที่มีตอนนี้เราก็ไม่ได้เห็นอะไรที่ชัดเจนแจ่มแจ้งขนาดนั้น แต่ต่อให้จะเชื่อหรือไม่ก็ตามนะครับถ้ามันไม่ไปเดือดร้อนคนอื่นมันก็เป็นเรื่องดีนะฮะแต่ก็อยากรู้นะครับว่าตอนนี้ทุกคนเนี่ยเชื่อไหมเรื่องศุกร์ 13 และถ้าเชื่อเรื่องศุกร์ 13 หรือถ้าไม่เชื่อเนี่ยคุณเชื่อเรื่องดวงหรือเปล่าถ้าไม่เชื่อแล้วคุณเชื่อเรื่อง manifest หรือเปล่าผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามีใครเชื่อแบบไหนบ้างนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับก็คือตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับก็ทำอะไรก็ต้องคิดก่อนทำนะครับเพราะมันจะมีผลตามมาเสมอ ก็นั่นแหละครับถ้าต่อให้มันเป็นวันศุกร์ที่ 13 นะครับแต่คุณใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังนะครับก็ผมก็เชื่อนะครับว่ามันจะไม่ได้มีเหตุการณ์เลวร้ายอะไรเกิดขึ้นหรือต่อให้จะมีขึ้นมาจริงๆนะมันก็จะเบาที่สุดนะครับไม่รุนแรง แบบที่ควรจะเกิดขึ้นนั่นเองก็ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันที่แฮปปี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบอกลาสำหรับทุกๆคนนะครับให้มีความสุขในวันศุกร์นะครับวันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 13 ก็ Happy Friday the 13 นะครับ ถ้ามีใครอยากฟังทฤษฎีสมคบคิดเรื่องไหนอีกเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกไว้หน่อยนะครับบางทีผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญขนาดนั้นแต่ว่าพูดเลยว่าตอนนี้ อยากจะเป็นคนที่เชี่ยวชาญเรื่องพวกนี้มากแล้วเพราะมันสนุกมากในการหาข้อมูลเรื่องพวกนี้นะครับก็จะไปหาข้อมูลมาแล้วเอามาเล่าให้ฟังครั้งหน้าจะเป็นเรื่องไหนก็รอดูรอติดตามชมในรายการ Nerd Theory ได้เลยนะครับก็สามารถมาดู EP ย้อนหลังได้นะครับกับพวกเรานะครับ ในช่อง Monday Mystery Club ที่สำคัญห้ามลืมเผื่อใครลืมคอมเมนต์สติ๊กเกอร์สักตัวหนึ่งเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับและถ้าใครยังไม่ได้ Subscribe นะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมและเราพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับในรายการ Nerd Theory ช่อง Monday Mystery Club ครับสวัสดีครับขอบคุณมากที่ฟังคลิปนี้จนจบถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อยากฟังเรื่องไหนคอมเมนต์บอกเราได้เลยที่สำคัญที่สุดกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนติดตาม Monday Mystery Club ไว้จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของพวกเรานะครับ